6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 วันกอบกู้เอกราชชาติไทย วันที่ 6 พฤศจิกายน เมื่อปี 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินนำไพร่พลไทยและจีน เข้ายึดค่ายโพสามต้น และขับไล่กองทัพอังวะ ถือเป็นการยึดศูนย์กลางราชอาณาจักรสยาม กลับคืนจากอำนาจอังวะ และถือเป็นจุดเริ่มต้น ในการสร้างอาณาจักรสยามใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังกรุงศรีอยุธยาพ่ายแพ้ศึกต่ออังวะ ในเดือนเมษายน 2310 จากการยืนหยัดต่อสู้เป็นเวลาเกือบ2 ปี นับเป็นการพ่ายแพ้ที่หนักหนาสาหัสที่สุด นับตั้งแต่มีอาณาจักรของคนไทย อาณาจักรต้องแตกสลายทั้งในเชิงวัตถุ และแตกสลายในเชิงโครงสร้างทางด้านการปกครอง จนเกิดสภาพบ้านแตกสาแหรกขาดครั้งยิ่งใหญ่ แต่สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงใช้เวลาเพียงแค่ 7 เดือน ในการรวบรวมไพร่พลจนยกทัพเข้าขับไล่อังวะสำเร็จในเดือนพฤศจิกายน 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีพระราชบิดาเป็นคนจีน และมีพระราชมารดาเป็นคนไทย ทรงเกิดและเติบโตที่กรุงศรีอยุธยา ในสังคมขุนนางและพ่อค้า ก่อนที่จะเข้ารับราชการจนเติบใหญ่ และจนสุดท้ายเติบโตขึ้นเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างอาณาจักรไทยขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราขอร่วมรำลึก วันสร้างชาติ 6 พฤศจิกายน วันกอบกู้เอกราชชาติไทย